มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวมอบไม้นี้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งกันแล้วกันค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทางไลฟ์สดด้วยนะคะ
เชิญแฟนๆร่วมทำบุญครับ
หัวใจตลอดจากว่าบ่ ดอกดอยทับซ้อนเว้าอีหลีน้องนี่ยังอ่อนสู้สิซ้อนแค่น้องบ่อีหายมาสองสามทางหักห่วงนางมาโลดเด้อพี่อย่าลงลวงหลอกให้หลงว่าที่
กีฬาขึ้นห้านแล้วครับนี่
หาอีหลี
ร่วมกิจกรรม นะฮะร่วมกิจกรรมกับพี่ๆรุ่นพี่
ทา งพี่ทางอยู่
ฟุตบอลนะฮะ อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ
ครับวันนี้มาร่วมกิจกรรมอ่าทำบุญนะครับ
น้องสาว
แล้วก็ร่วมออกกำลังกายพร้อมครับ
ละฟ้า สร้างบ่อยู่ จองเอาคู่มาใจ และพ้นเป็นสาวพังหายใหญ่ขึ้นมา ทะนิ่ง สู่ และผู้ที่สู้ บ่มี จอย ยอยกขาซอยกันเด้อค่ะเด้อ
ร่วมทำบุญกับคุณหมอได้นะฮะที่ นะฮะโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นของเราครับ เอาอีเหลายิงผ้าพี่น้องมวลซืนเนาะ
ก่อนพี่น้องฟอน เชิญ
สะออนนักฟุตบอลไม่ได้พวงงาม เอาพี่ออมแอมมา
โอ้ยเด้อชายฟ้าห้องไก่กำไฟเรื่องจันฟ้าห้องไก่กำไฟเรื่องจันหัวใจนางลำพันมันมีย้อนสร้างว่าตอนไหลมาพี่แน่สร้างว่าตอนไหลมาพี่แน่เห็นแต่ฟ้าแหล่ๆแวเวิร์ละลงว่าดอกโอมน้องพี่จมน้ำเสียงหาผู้เมียน้องบักหาคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องว่าตีดอกไอ้หัวใจเจ้าหักนางเล่นรูปร่างกำลังทางไม่เดินเล่นรูปร่างกำลังทางไม่เดินสาวสาวน้อยลำเบิดเอินหาแต่ตอน ที่มองความหักละลายเป็นสาวขึ้นไม่ใจบ่ทันมีห้อยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะบอดใจเสมออ้อยกางกอจะบอดใจเสมออ้อยกางกอ แฟน พ่อยังแม่เพิ่นด่าหัวใจอีหลายังเว้ายังแวงสองแก้มก็ยังเป็นแฟงแฟงหัวใจยังแดงสิบอกว่าจะพูหัวใจยังแดงสิบอกว่าจะพูโอ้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 
พรพรพี่นุช
ยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างยืนคอยสู้แฟนสู้ยังห่างหัวใจยังอ้างว้างลงต้องแต่ดีถ้าแต่พี่ผู้บ่ทันได้เห็นจักสิเป็นคนใดสื่อแฟนของน้องจับจังไว้ไปฟอแอนแฟนเบิงจับจังไว้ไปฟอแอนแฟนเบิงก็ยังว่าใจกังเลิงยามคืนบ่นอนเกี่ยวขอซ้อนเกี่ยวขอซ้อนก็ยังอ่อนอ้อแอมาแม่มาเดินมาเบิ่งใจสาวน้อย I love you ให้ผู้ที่ว่าหัวใจ ถ้าเด้ออายแม่นผู้ใดละผู้คองให้สิจำสิจองสิมองสิมาอีนางน้อยใจสมอยก็ยังว่าได้เนื้อคู่ นกมันก็ยังมีคู่เข้าคู่ละกันคู่ยามเศร้า คนคือเฮาสิบ่มีผู้มักแน่บ่ รอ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  เคยพอ สิเป็นผู้จังใดเด้อ เฮ้เฮ้ ฟอดเลยอมแอมฟอด
สะอ่อนนางงาม
ใจแย่เก๋หนดนดอยใจแย่เก๋หนดนดอยหัวใจสาวสักน้อยมาต่อยบ่เคยถ้าได้ไว้ที่เคยหักมาประตูใจรอผู้บ่ทันเคยพอ ผู้บ่เคยน้อยเอ็นจอยเออ เชิญ ขอบคุณค่ะ
สวดสวดครับ
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับบรรยากาศนะครับร้องเพลง